แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวปิกอัพขนคนงานวูบชนเสาไฟกิ่งเจ็บยกคัน สิบสี่ คนค่ะ อุบัติเหตุทำให้มีคนเจ็บถึง สิบสี่ ราย ครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขณะที่ร้อยตำรวจเอกศรีไพร สัตย์นรพันธ์ รองสารวัตรสอบสวน ทำหน้าที่พนักงานสอบสวนเวรสภ.เมืองแพร่ ได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถชนเสาไฟแถวถนนสายชลประทานบ้านดอนแก้ว ตำบลนาจักร อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ มีผู้บาดเจ็บจำนวนมาก หลังรับแจ้งจึงประสานหน่วยกู้ภัยแพร่ รถกู้ชีพโรงพยาบาลแพร่ กู้ภัยกะละเวกเทศบาลตำบลช่อแฮ และกู้ภัยใกล้เคียงเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บตามที่ได้รับแจ้ง ก่อนจะรุดไปตรวจสอบเหตุค่ะ พบรถกระบะโตโยต้าแคปสีดำมีคอกหลังคาทะเบียนบใบไม้นอหนู ห้าสามสามศูนย์ แพร่ ชนเสาไฟกิ่ง สภาพหน้ารถยับเยินติดอยู่กับเสาไฟกิ่งที่เอียงกระเทเร่ พบผู้บาดเจ็บทั้งชาย หญิง คนแก่ที่อยู่ในรถและบางคนกระเด็นออกมานอกรถจำนวนมาก เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ร่วมออกเหตุจึงช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้น ก่อนจะนำผู้บาดเจ็บทั้งหมดส่งรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลแพร่ เบื้องต้นการประเมินอาการพบว่าสีเขียว สิบเอ็ด ราย สีเหลือง สอง ราย สีแดงอาการสาหัส หนึ่ง ราย เป็นชายสูงอายุ ข้อแขนหักกระดูกโผล่ค่ะ จากการสอบถามนายไพฑูรย์สุขจิต อายุ หกสิบสอง ปี ชาวบ้านหมู่ที่หนึ่ง ตำบลช่อแฮ อำเภอเมืองแพร่ ซึ่งเป็นคนขับรถบอกว่า ขับมาจากโรงงานไม้ที่ตำบลแม่ลาย จะกลับบ้านมาพร้อมคนงาน สิบ กว่าคน วันนี้ตนเองไม่ค่อยสบาย มีอาการเจ็บหน้าอก จึงได้ขอยาที่ออฟฟิศกินและพักไม่ได้ทำงาน เมื่อเลิกงานก็ขับรถพาคนงานนั่งมา เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุเกิดอาการวูบ จำอะไรไม่ได้ก่อนรถจะชนเสาไฟฟ้าได้รับบาดเจ็บทั้งที่จะถึงบ้านคนงานไม่ถึง สองร้อย เมตรเท่านั้นค่ะ จากนั้นพนักงานสอบสวนได้บันทึกที่เกิดเหตุเป็นหลักฐาน สอบถามพยานแวดล้อม ก่อนจะนำรถมายกรถที่ประสบอุบัติเหตุออกจากถนน เนื่องจากกีดขวางการจราจร ก่อนจะนำรถไปเก็บไว้ที่สภ.เมืองแพร่ เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายต่อไปค่ะ
แล้วเนาะ เอาคนนี้ขึ้น คนนี้เจ็บหลัง นี่ได้อยู่ได้อยู่ บนรถได้อยู่ได้อยู่ เจ็บหลังนะ มันอาจจะบวมมาได้นะสมัยเนาะ
พี่บอกปันมาหมดเลยเหรอ มีมีอะไรอีก สองสามสี่ไปครับ เดี๋ยวไอ้ที่เจ็บน้อยๆเจ็บน้อยๆอัดตักเอาสองสามคน
แต่วันนี้รู้สึกเจ็บอก
มันเจ็บอกก็เลยเขาเอายาให้กินตั้งแต่กลางวันแล้ว ทำไม่ไหวอยู่แล้วนะกลางวัน
อ๋อวันนี้เราก็ทำงานไม่ไหว
มันเจ็บอกก็เลยว่าเออผูกนี้ก่อนนะไม่หยุด
นี่
เที่ยงเที่ยงอ่ะ
แล้วมารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งก็ทนละ ตูมละ
มันถ้าจะหลับไหนมันง่วงกินยาง่วง
แล้วเป็นไรเปล่า ต้องไป เอา เอารถส่วนตัวลากไปได้ไหมรถ รถเคน เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
มาเป็นซิปอะครับตรงนี้ครับครับ เจ็บประมาณเป็นซิป
บริษัทเนี่ย